อ้าวช่างทองกำลังตัดอยู่พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีตัดปะเก็นนะคะ ใส่มอเตอร์สตาร์ท X Max 300 นะคะ ตัวนี้ช่างทองโมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ ตอนนี้กำลังตัดเลยจ้า ตัวนี้สามารถทำตามได้นะคะแบบง่ายๆเลยดูให้จบคลิปนะคะ
ก็ เป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับ ที่มันขาดเนี่ยนะ
อันนี้ของเดิมเนาะ
ของเดิมนะ
เห็นไหมคะ มันเปื่อยเลย ไม่ใช่ขาดนะคะ
เป็นถ้าสมมติว่าเราถอดนะถ้าจะไม่ให้ขาดนะครับ ให้ใช้ปลายคัตเตอร์อย่างนี้นะ ค่อยๆช่วยมันนะครับ ค่อยๆดึงนะ ถ้าเวลาดึงอ่ะถ้าดึงออกงี้เลยขาดนะครับ ยังไงก็ขาดนะ
ดึงยังไงนะคะ เมื่อกี้กล้องไปไม่ทัน
ถ้าดึงออกเลยอย่างเงี้ยขาดนะครับตอนถอดเราต้องขยับออกมา
ตอนถอดเนาะ
แล้วตัวนี้จะติดบน ตัวนี้จะติดล่าง แล้วก็ใช้คัตเตอร์ช่วยนะครับ จะให้ติดข้างบนและติดข้างล่างก็ให้คัตเตอร์ช่วยนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดึงออกมานะ โอเค เพราะจริงๆมันไม่ได้กรอบนะ แค่มันจะเหนียว มันจะเหนียว มันจะเลือกฝั่ง มันจะติดทั้งสองฝั่ง เวลาเรายกออกอะฝั่งนึงติดข้างล่าง ฝั่งนึงติดข้างบน เวลาดึงมันก็จะขาดนะ โอเค เนี่ยวิธีการตัดก็ตัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู การวาดก็ใช้บ่าตัวนี้นะครับ ลงแล้วก็เอาดินสอเอาปากกาก็ได้นะครับ ที่ปลายมันเข้าได้นะ แล้วก็วาด พอได้แล้วก็มาตัดกันเลย นี่นะครับ ตัดตามวงเส้นนี้นะครับ มันจะมีเทคนิคอีกนะ เดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดวงให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
นี่ค่ะ ตัดข้างในออกให้หมด แบบนี้เลยนะคะ ขออภัยฝนตกนะคะ ที่บ้านฝนตกค่ะ
แล้วก็วางแบบนี้นะครับ พอวางเสร็จนะ เทคนิคนะครับ ให้ตัดแบบนี้เลย พออย่างนี้ก็วางแบบนี้นะครับ
ปะเก็นจะมีหัวท้ายนะคะ มี2เส้น2วงนะ
มันแปลกตรงไหน บางคนอาจจะไม่เห็นนะครับ ตัดมาแล้วก็วางแบบนี้นะ บางท่านอาจจะพอวางเสร็จนะครับ อาจจะตัดเลยนะ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ย้ำว่าห้ามตัดเด็ดขาดนะ เสร็จแล้วเทคนิคอยู่ตรงนี้นี่เองก็คือวางไว้แบบนี้เลย แล้วก็ประกอบให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค
เริ่มประกอบเลยค่ะ ตอนนี้ช่างทองก็ใส่ซองถ่านเข้าไปเลย
นะครับ
เดี๋ยวจะใส่ซองถ่านเทคนิคนี้ก็คือยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ นี่ใครดูมาถึงตอนนี้ก็จะได้อีกเทคนิคนึงค่ะ ก็คือวิธีใส่ ทุ่นเข้าไปที่หน้าซองถ่านได้แบบง่ายๆเลยนะคะเนาะ ตัวที่ดึงอยู่คือแผ่นไมล่านะคะ ใช้ไมล่าม้วนเข้าไปก่อนนะ เห็นไหมคะ เทคนิคนี้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน
ถ้าใครไม่มีก็เป็นกระดาษเหนียวๆนะครับ
ต้องเป็นกระดาษเป็นพลาสติกเนาะ เห็นไหมคะว่าปะเก็นก็ยังอยู่นะคะ ทุกคน ประกบไว้อย่างนั้นนะ
แล้วก็
ขั้นตอนต่อไปเลย
จัดระเบียบนะครับ จัดระเบียบ แล้วก็ประกอบเลยครับ ให้ดันแกนไว้นะครับ ดันแกนตัวนี้ไว้นะ
เพราะว่าเขาจะดูดเนาะ เพราะว่าเขามีแม่เหล็ก
แล้วก็ค่อยๆลงนะครับ
โอเค ประกบฝาบนเลยค่ะ มาเริ่มตัดกันเลยค่ะ นี่ใช้คัตเตอร์กรีดแบบนี้เลยคัตเตอร์ต้องคมนะคะกรีดแบบนี้เลยนะดึง ตอนนี้เราขันบีบน็อตเขาแบบแน่นแล้วนะคะ คือพร้อมลองแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะ นี่เทคนิคง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยไปลองได้เลยต่อสายไฟลองได้เลยจ้า เป็นไงคะทุกคนคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ช่างทองกับเมียช่างด้วยนะคะ ส่วนคลิปลองเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปคลิปเต็มฉบับเต็มลองให้ดูแบบเต็มๆไปเลยจ้า โอเค อ่ะจืดหนึ่งค่ะช่างทอง แล้วเดี๋ยวคลิปเต็มไปคลิปหนึ่งนะคะโอ้ยแรงมากประคองไว้ประคองไว้ประคองไว้พอพอ